คือโครงการเนี่ย ตามเราเราพยายามที่จะใช้งบประมาณไปกับการส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่เยาวชนและก็ชาวบ้านแม้แต่ชาวบ้านเนี่ยนะครับได้มีอาชีพได้มีความรู้ทักษะในการทำพวก อุปกรณ์หรือผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆที่เราทำขึ้นมาใช้เองนะครับถ้าเราได้ทำเองอย่างนี้แล้วเนี่ย คืออย่างน้อยๆก็ประหยัดในส่วนนั้นไปได้นะครับแล้วก็ ที่ผมเน้นมากที่สุดก็คือการได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
สำหรับการทำสบู่เหลวแบบธรรมชาตินะครับก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใส่ สารสกัดสมุนไพรตัวไหนที่ ดีกับผิว แล้วก็เหมาะสม เพียงพอกับกับการใช้ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ การทำสบู่เหลวธรรมชาติเนี่ยอย่าง เราก็ใช้สารเคมีเป็นตัวตั้งต้นเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราลดสารเคมีลงมาได้เยอะมากนะครับแล้วก็ สบู่ที่เราทำเนี่ยอย่างวันนี้เราใช้เป็นสารสกัดว่านหางจระเข้กับสารสกัด สาหร่ายทะเล ก็เป็นสารที่ช่วยฟื้นฟูผิวนะครับแล้วก็หาซื้อได้ง่ายแล้วก็เหมาะกับกมลาด้วยนะครับคิดว่าน้องๆอาจจะเอาไปต่อยอดทำเป็นผลิตภัณฑ์ของของของตำบลได้ของชุมชนได้
ก็ได้ความได้ความรู้ค่ะ แล้วก็ได้ความสนุกสนานสามัคคีกับเพื่อนๆด้วยค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าโครงการแบบนี้เนี่ย เราอบตเรา อบตกมลาเราเนี่ยจะให้มีตลอดอ่าเป็นที่มันคือคือพยายามหากิจกรรมแบบนี้แหละให้เกิดขึ้น ให้น้องๆเยาวชน ได้เข้ามา รับการฝึกฝนเสริมทักษะนะครับ